โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผม จะมาถามคำถามที่ทุกคนถามกันนะครับ ที่ผมโพสต์ไปหน้าเฟซผมนะว่า อยากถามอะไรน้องๆบ้าง หลังจากที่จบแข่งไปแล้วนะครับว่า คนดูเนี่ยอยากจะถามอะไร แล้วก็วันนี้อาจจะมีถ่ายเบื้องหลังเราจะไปถ่ายรูปกันนะครับ ที่ ชื่อจะรู้ช่างมันนะฮะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถ่ายรูปของแต่ละคนนะครับ ก็เดี๋ยวถ่าย vlog ให้ดูด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาถามทีละคนเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาถามคำถามแรกกันนะครับเม้นแรกนะครับเป็นเดี๋ยวดูนี่นะ พี่กายธวัฒน์นัทดาเวศนะครับ ถามท่านปุ๊กมาว่า ปุ๊กเลิกติดเหล้าขาวยังครับ
โอ้โห คำถามอย่างงี้ต่อยไหมต่อย
แล้วก็คำถามต่อไปนะฮะคุณล็อกกี้อีนะฮะ ประวัติน้องปุณน่าจะมีหลายคนถามมาเยอะนะน้องปุณ มาอยู่ในทีม EXP ได้ยังไง ไปเจอใครก่อน
ก็ เจอ clan พี่วิวตอนนั้นพี่วิวเปิด test clan ก็เลยไป test พี่วิวก็จับลงห้องซ้อมแล้วก็เลยเข้าทีมมา
อ๋ อหมายถึง ท่านวิวเปิด test clan หอยสัง
ใช่
แล้วปุณก็ไป test
ใช่
แล้วท่านวิวน่าจะแบบหัวแตกบ่อยเฮ้ยพี่น้องคนนี้มันเอาเรื่องว่ะ ก็เลยลองจับไปลงห้องซ้อมดู ท่านวิวก็เลยมาบอกพี่ว่าน้องมันเล่นเอาเรื่องนะก็เลยลองให้มาซ้อมแล้วผลงานเข้าตาน้องก็เลยได้มาอยู่ในทีมนะครับ คำถามต่อไป อกไม่เผ็ดนะฮะจากผู้หญิง น้องคนนี้ติดตามน้องปุณมายาวนานมากถามน้องปุณว่า
ไอ้ มาแล้ว
น้องปุณมีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ
นี่
<laughs> ทำไมรีบตอบจัง
นี่
คำถามต่อไปน่าจะเกี่ยวกับผมแล้ว รอบ final นะครับ คุณกิตติทัศน์ถามเข้ามารอบ final มีใครบ้างก็จะเสริมทัพเข้ามาไหมไม่เพิ่มแล้วครับมีแค่นี้แหละฮะ4คนรวมผมก็เป็น5แล้วนะฮะ <coughs> ก็มีแค่นี้ไม่เพิ่มเติมนะครับผม มีคนถามน้องปุณเข้ามาอีกแล้วน้องปุณนี่ สุดยอด
รอดึงเดอะก๊อต
น้องปุณจะ stream ไหมครับ
ยังไม่รู้ครับรอดูรอดู
ยังไม่รู้นะครับผม ท่านปุ๊กพลังเหล้าขาวใช่ไหมครับถึงทำให้เก่งขนาดนี้
โอ้โหไม่ใช่ละ
โอ้จากคุณณัฐวุฒิ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
สาโคตรวันนะครับEXP ชุดแรกมีใครบ้างชุดแรกมีใครว่าวิว จำได้ไหม
ชุดแรกตอนนี้ตอนแรกเลยเหรอ
ใช่
ก็มี ผมแล้วก็เค้กแล้วก็พี่โอ๊ต
โอ๊ตแล้วก็ดีมบู
แล้วก็ดิมบูแค่นี้
มีแค่4คนแค่นี้นะฮะ นายอาร์ตอ่ะคำถามต่อไปนายอาร์ตนะครับ วิวไม่ต้องจับแล้ว <laughs> นายอาร์ตนะครับถามน้องปุณฮะน้องปุณลงแข่งโปรลีกทำยังไงไม่ให้ตื่นเต้นกล้าเล่นครับ
อ๋อฝึกบ่อย
ฝึกบ่อยๆมีอย่างอื่นไหม ผมพอดีผมจับไข่ตลอดเวลาครับอ๋อไม่ใช่นะไม่จริงๆก็คือทุกคนก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันคุยกันตลกกันอยู่แล้ว มันไม่ทำให้ ใครซีเรียสไงมันก็เลยเล่นได้กันหมดทุกคน คำถามต่อไปคุณรัชชานนท์ไอดีนะฮะถามว่า พี่คิดว่ารอบต่อไปพี่หวังอันดับที่เท่าไหร่ อันดับที่เท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ก็ต้องคาดหวังสูงสุดแหละที่หนึ่ง แต่ตอนนี้ก็คือ รอบนี้ผมจะให้น้องๆเล่นให้เต็มที่เล่นให้เหมือนแบบลงแรงเลยแต่ว่าไม่ได้แบบแยกกระจายกันไปฆ่าไปคิวแต่ว่าก็มีส่วนกับ ส่วนในการเล่นเป็นทีมอยู่ แต่ก็ต้องรอดูรอบแกนนะครับมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็คำถามต่อไปปิยพลกิตติราชโอ้โหลูฟี่ที่ว่าเนี่ยใช่ไหม
ใช่ลูฟี่
ชื่อเนี้ย เพียกชุดเด็กเพียก
ซุป
ซุกเด็กไว้กี่คนอ่ะทุยไม่มีโอ้โหเดี๋ยวโดนเมียอันนี้ อ่ะคำถามต่อไปนะครับ EXP Caramel เข้าทีมมาได้ยังไงมาดูท่านเมลกันหน่อย
ตอนนั้นเพกเปิด รับคนเข้าสังไอเข้าทีม
ทีม 2
EXP คันมี่ใช่ เมลก็เลยไปสมัครเข้าแล้วเพกเล่นดีก็เลยดึงเข้าทีม
อ๋อคืออย่างงี้คือผมทำทีม2ด้วยนะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ ทีมคือ ไอ้เหี้ยแสงเดี๋ยว คืออย่างงี้แสงทุย <laughs> คืออย่างนี้นะครับคือผมก็ทำทีม Academy ตอนนั้นนะครับมีทีม2สำรองไว้เผื่อแบบห้องซ้อมเพราะว่าน้องๆตอนนั้นน่ะมากันไม่ค่อยครบโดยเฉพาะโป๊ก ไม่คนไม่ครบพี่ก็เลยต้องทำทีม2ขึ้นมาเผื่อแบบ ทีมขาดปุ๊บจะได้ดึงน้องคนนั้นมาซ้อมได้มาซ้อมแทนได้แล้วเมลก็มา test แล้วเมลเล่นดีพี่ดูจากโปรไฟล์แล้วโอ้โหอย่างโหดนะครับแล้วก็เลยเอามา test แล้วเล่นดีด้วยแล้วก็ตอนแรกอยู่คนละทีมนะ พอซ้อมปุ๊บห้องเดียวกันอ่ะห้อง EXP อ่ะ เมลมันเปิดน็อกพี่ตลอดเลยพี่โมโหไงพี่ไม่ไหวไงไปดึงมาซ้อมกับทีมใหญ่ แล้วก็ทำได้ดีนะฮะ ก็เลยได้อยู่ในทีม EXP นะครับ คำถามต่อไปแจมแมวนะฮะพี่โอ๊ตจะได้ลงอีกไหมซีซั่นนี้โอ๊ตอาจจะไม่ได้มีแต่ซีซั่นหน้าได้กลับมาแน่นอนโอ๊ตนะครับ ต้องอยู่ที่โอ๊ตด้วยว่าโอ๊ตจะเลิกเล่น Free Fire หรือยัง แต่ก็คือยังไงได้กลับมาแน่นอนพี่ไม่เสริมทัพใครนะฮะ ชายผู้ที่มีบอกกุ้งอยู่ที่ดูไบ ท่านปุ๊กพกเหล้าขาวไปแข่งด้วยไหมครับไม่ได้นะครับไปแข่งที่นู่นเขาห้ามพกเราไปถามแต่เหล้าขาวเนี่ยโอ้ทั้งกายทวัฒน์เปิดเหล้าขาวมาทั้งคลิปเลยเนี่ยดูดิ
โอ้ไม่ใช่เลย
ใครหนึ่งหนึ่งโหดสดมีคนถามเข้ามานะครับใครวะเนี่ยใครถามเนี่ย คุณจิตทิวัฒน์นะฮะนั่นปุ๊ก ใครโหดสุดเนี่ยในเนี้ย
น้องปูนน้องปูน
เฮ้ย
น้องปูนครับน้องปูนตึงสุดในทีมแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่น้องปูนตึงสุดในทีม
อ้าวแล้วเมื่อวานก่อนเห็นบอกว่าดวลกันชนะ
น้องปูนแพ้ผมใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมน้องปุง
น้องปูนแพ้ผม แต่ให้น้องปูนโหดกว่าครับ
อ๋อ
ใช่
หรือต้องมีคลิปดวลแล้วแหละต้องมีคลิปดวลแล้วล่ะคำถามต่อไปฮะคุณ วีรพัฒน์นะครับอยากรู้ประวัติของพี่วิวก่อนจะมาอยู่ EXP นะครับท่านวิวไปอยู่ที่ใดมาก่อนนะครับ
ที่ไหนอ่ะ <coughs> มายังไงอ่ะ
อ่ะ clan ไปอยู่
ไปยังไง
clan ไหนมาก่อนที่มาอยู่กับ clan พี่อะ
อ๋อก็อยู่ clan แล้วอยู่ clan ก็แบบเล่นเกมก็อยู่แบบ คนในเกมมันแหละชวนเข้าไปอยู่ใน clan อะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อก็คือเป็นคนที่แบบสุ่มเจอเลยมั้งใช่ไหม
ใช่แบบมันแบบเขา
แล้วก็เขาชวนเข้า clan ไปไม่รู้ว่าเป็น
ใช่
clan จำน่าจะจำไม่ได้แล้วมั้ง
น่าชื่อ clan ว่าดีเคมั้งน่าจะไม่ผิดดีเค
แล้ววิวเข้ามา test น่าจะ test หลังโอ๊ตป่ะใช่ป่ะ
ใช่พี่แบบไม่ได้ test แบบรับไปเลยรับเชิญรับแล้วก็อะไร
ใช่ใช่พวกนั้นช่วงนั้นมันแบบมัน
มันได้ไงแข่งโดดร้อยลิตรน่ะที่พี่เปิดรับ45คนอะไรก็อย่าง
แล้วท่านวิวก็มาสมัคร
ใช่
นั่นแหละประมาณนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนี่มันก็แบบมันยิงหัวไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
อัดตัวแล้วก็ Pro League season หน้ามีคนถามเข้ามา Pro League season หน้าคุณทรงอ่ะ Pro League season หน้าแข่งยังทำทีมอยู่ไหมยังทำอยู่นะครับยังแข่งอยู่ clan กับทีมแข่งไม่เหมือนกันนะ clan กับ clan นะถ้ายุบ clan ก็คือ เฉพาะ clan แต่ทีมแข่งก็ยังแข่งต่อไม่เกี่ยวกันนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยว ขออนุญาตนะฮะแสงไฟไม่มีเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเราจะไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกันว่าการถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปเราไปเจอกันเลยครับผม
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอโดยที่ผมเนี่ยจะลองไปสุ่มเพชรให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับสังเกตที่เพชรผมนะฮะตอนนี้มี309เพชรเท่านั้น
ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าเว็บ respectshop.net มาก่อนนะครับและกดไปที่เข้าสู่ระบบให้ล็อกอินด้วยเฟซหรือว่าจะสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้นะครับหลังจากที่ทุกคนล็อกอินเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่หัวข้อเติมเงินนะครับผมและเลือกช่องทางที่ทุกคนสะดวกนะครับผมจะเลือกเป็น True Wallet นะครับผมหลังจากโอนเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนเอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้ครับหลังจากใส่เลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดยืนยันข้อมูลและข้อความจะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จนะครับเมื่อเติมเงินเรียบร้อยแล้วครับให้ทุกคนมาคลิกที่สุ่มของรางวัลเลือกเกมที่ต้องการเล่นนะครับ
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นตู้สล็อตที่สุ่ม Garena Free Fire นะครับนี่นะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มาถึงก็กดเลยแล้วกันนะครั้งแรกของผมมาดูกันว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายจะได้รางวัลหรือไม่ได้นะฮะมี75เชล750เอ้าโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเลย750เชลมาแล้วนะครับไปครั้งที่2ลุยกันเลยนะฮะ มาดูกันครับจะได้รางวัลอะไรครับมันมีได้รับเครดิตคืนด้วยนะ5ถึง50แล้วก็1ถึง5โอ้โห30เชลได้อยู่ไปกันต่อรัวๆนะครับผม โอ้โหอยากได้ 1,500 เชลจังเลยอ่ะจะได้ไหมเนี่ย โอ้โหคุณไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรนะครับถือว่าครั้งแรกเรายังได้ของดีไปอยู่นะครับผม750เชลก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครั้งเดียวนะ ครั้งที่3ได้หรือไม่ได้75เชลโอ้โหถือว่ายังโอเคอยู่ครั้งสุดท้ายนะครับผม ครั้งนี้ฮะมาดูกันครับว่าจะได้อะไร โอ้30เชลนะครับโอ้โหหลังจากที่เราสุ่มเสร็จแล้วฮะเราก็กดมาที่ดูของรางวัลนะครับเลื่อนลงมาฮะจะเห็นมีพินไกหน้าเชลนะครับให้เราไปเติมที่เว็บเติมเกมนะครับผมนี่ฮะเว็บนี้เลยใส่ UID ของท่านเข้าไปนะครับแล้วเข้าสู่ระบบนะครับแล้วเลือกมาที่ Garena Shell นะครับ Garena นะฮะ Garena เซเว่นนะฮะแล้วก็เอาโค้ดมาใส่เลยฮะยืนยันนี่ครับเพชรก็จะเข้าสู่ตัวละครของท่านแล้วนะครับ 1,637 เพชรนะฮะบวกโบนัสด้วยนิดนึง เติมไปให้ครบนะครับผมยังมีโค้ดเหลืออยู่นะฮะนี่ฮะอีก3รางวัลที่ผมได้มามี30 เชล75 เชลก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับผมตอนนี้เติมเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเพชรในตัวละครกันเลยครับผมตอนนี้ก็มีเพชรเข้ามานะครับจาก309เพชรตอนนี้เพิ่มมาเป็น 2,420 เพชรแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบการสุ่มเพชรแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมเข้าไปสุ่มเพชรกันเยอะๆนะฮะที่เว็บ lespedshop.net นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่สตูดิโอบ็อกช็อตนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะฮะ เดี๋ยวรอท่านปุ๊กก่อนตอนนี้
อะไรพี่ปุ๊กถาม
ปุ๊กรู้ทำอะไรอ่ะ
หาโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่กับน้องปุณ
อาจจะยัดก่อน
รอท่านปุ๊กคนเดียวเลยเนี่ยแล้วไปฮะ ครั้งแรกเนี่ยถ่าย vlog เนี่ย vlog เนี่ย ขอท่าเท่ๆนะ โอ้โหมืดว่ะโอ้โหมือใหม่หัดถ่ายคลิปฮะ มืดว่ะต้องซ้อนแสงเย้ โคตรเข้มอ่ะ
ง่วง
ดูดิ
ยังตึงอยู่เลย
โอ้เฮ้ยลิฟต์มาแล้ว ครั้งแรกกับการขึ้นลิฟต์ครับของ EP กดเลยกดเลย ไอ้มือกูสั่นวะเนี่ย ชิบหายแล้วปุ๊กมีเหล้าขาวป่ะ
ของมึงไม่สั่นเลย
โอ้โหมือสั่นเฉยเลยว่ะเฮ้ยไม่ยิงข้าว ถ้าติดกันอยู่ในลิฟต์จะทำไงวะเนี่ย แย่งกันหายใจอะ
ต้องร้องเพลงไอ้นั่นอ่ะ
เพลงอะไรวะ
อะไร เพลงไก่ต๊อกเหรอ
ฮะไอ้ปุ๊กดิ
ไก่ต๊อกมันเหนียว
ทาเขียวดิคุณทาเขียวสิ <laughs> เดี๋ยวรอแก๊ปนะฮะแก๊ปน่าจะอีกสักประมาณ5 นาที รอบที่แล้วก็จะถ่ายเหมือนกันตอนไปแข่งแต่ว่าแบตมันหมดอะ
Clock ticking, time is over. Before you know you're older, so sober, alone, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain, you causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker.
Get down. Get up.
You getting nothing, Joker.
Clock ticking, time is over. Before you know you're older. You getting my cold shoulder. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. Clock ticking, time is over. Before you know you're older. So sober, alone. You getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. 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 Clock ticking, time is over. Before you know you're older. So sober, alone, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker.
Get down. Get up.
You getting nothing, Joker.
Prepare to die. Prepare to die. Welcome to a whole new world. Your planet is now under Red Ranger's control. Humanity will be exterminated.
If you hear this message, do not try to leave. Do not try to fight. Do not try to resist. You will be eliminated.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับผมกำลังเดินทางไปส่งน้องที่อุตรดิตถ์นะฮะ เดินเท้านะ ย่องต๊อกไป คือตอนเนี้ย เรียกแก๊ปแล้วแก๊ปมันไม่มานะครับ มันซอยแบบเล็กๆ ซอยแคบๆ น่าจะกลับรถยากฮะ เราต้องเลยเดินออกไปหน้าปากซอยนะครับ เพื่อที่จะไปเรียกรถ เพื่อไปส่งน้องๆที่โรงแรมนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับผม <coughs> โอ้อย่างเท่เลย ถ่ายรูปนะฮะ อ่ะเดี๋ยว น่าจะได้แยกจากกันแล้ว ตรงนี้เจอกันใหม่ก็น่าจะเป็นรอบแกนเลยวันที่14นะครับผม บ๊ายบายหน่อย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะท่านวิวอ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค เจอกันใหม่ครับผม